0 นาฬิกาถึง0นาฬิกา20 นาทีแผ่นป้ายบอกฉากเริ่มต้นด้วยฮุกที่ดึงดูดใจ สวัสดีครับทุกคน ถ้าคุณกำลังมองหารถซีดานขนาดเล็กที่มาพร้อมดีไซน์สปอร์ตดุดันหรูหรา และเทคโนโลยีที่เกินตัวคุณมาถูกที่แล้วครับ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก 2026 Toyota Yaris ATIV รุ่นใหม่ล่าสุดสีดำเงาพิเศษที่สวยสะกดทุกสายตาพร้อมพาคุณสัมผัสประสบการณ์ที่มากกว่าแค่คำว่า รถยนต์ 0นาฬิกา21 นาทีถึง1นาฬิกา40 นาทีแว่นขยายชี้ขึ้นไปทางด้านซ้ายภายนอก ดีไซน์รอบคัน เริ่มจากภายนอกกันก่อนครับ Toyota Yaris ATIV ปี 2026 มาในโทนสีดำเงาแบบ Super Glossy ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็นกระจังหน้าใหม่ทรงหกเหลี่ยมตัดเส้นโครเมียม ให้ความรู้สึกทั้งสปอร์ตและหรูหราในคันเดียว ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่เรียวคมพร้อมไฟ Daytime Running Light สไตล์โมเดิร์นล้อแม็กอลลอยขนาด 16 นิ้วลวดลายสปอร์ตที่เข้ากับตัวรถอย่างลงตัวกระจกมองข้างสีดำล้วนพร้อมไฟเลี้ยว ในตัวที่บอกเลยว่าทุกมุมมองคือความสมบูรณ์แบบ ท้ายรถยังโดดเด่นด้วยไฟเลด signature พร้อมกันชนหลังทรงสปอร์ตให้อารมณ์เหมือนรถยุโรประดับไฮเอนด์เลยครับ 1นาฬิกา41 นาทีถึง 3 นาฬิกา ประตูภายในห้องโดยสารความหรูที่เข้าถึงได้ เปิดประตูเข้ามาด้านในคุณจะสัมผัสได้ทันทีถึงความใส่ใจในรายละเอียดเบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงตัดกับแสงไฟ Ambient Light สีขาวนวลที่ซ่อนอยู่ในเพดานหลังคาสร้างบรรยากาศหรูหราแม้ในยามค่ำคืน คอนโซลกลางออกแบบให้เรียบหรูพร้อมจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทาง พร้อมลำโพงคุณภาพสูงให้คุณสัมผัสเสียงเพลงอย่างเต็มอารมณ์ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรง D-shape สไตล์รถสปอร์ตมาพร้อมมาตรวัดแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบที่อ่านค่าง่ายและสวยล้ำ 3นาฬิกา1นาทีถึง4นาฬิกา20 นาทีนาฬิกาจับเวลาเครื่องยนต์และสมรรถนะ ใต้ฝากระโปรงหน้า Yaris ATIV 2026 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตร Dual VVTi ที่ให้สมรรถนะลื่นไหลประหยัดน้ำมันสุดๆ พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ Super CVTi ที่ตอบสนองทันใจไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือทางไกล ช่วงล่างปรับจูนใหม่นุ่มแน่น แต่มั่นคงเข้าโค้งได้มั่นใจโดยเฉพาะเมื่อขับผ่านทางคดเคี้ยวหรือภูเขา ใช่ครับเราได้ทดสอบมาแล้วบนถนนจริง หลอดไฟฟ้าขอบคุณที่ยังอยู่กับเรานะครับ ถ้าคุณชอบสิ่งที่เห็นอย่าเพิ่งไปไหน เพราะเรายังมีอีกหลายจุดเด่นให้คุณตื่นตาตื่นใจ 4นาฬิกา21 นาทีถึง5นาฬิกา40 นาทีโล่เทคโนโลยีความปลอดภัยและฟีเจอร์อัจฉริยะ Yaris ATIV 2026 ไม่ได้ให้แค่ความสวยและขับดีเท่านั้น แต่ยังอัดแน่นด้วยระบบความปลอดภัยเช่น ระบบเตือนก่อนการชน Pre-Collision System ระบบควบคุมเสถียรภาพ VSC กล้องรอบคัน 360 องศา เซ็นเซอร์รอบคันและระบบเตือนจุดบอด และยังมีระบบกุญแจอัจฉริยะ พร้อม push start ที่ให้คุณสตาร์ทรถได้ง่ายๆแค่ปลายนิ้ว เบาะหลังนั่งสบายพร้อมพื้นที่วางขากว้างเป็นพิเศษให้ทุกการเดินทางคือความผ่อนคลาย 5 นาฬิกา41 นาทีถึง 7 นาฬิกา ประสบการณ์การใช้งานจริงเหตุผลที่ควรเลือก Yaris ATIV รุ่นนี้เหมาะกับใคร คนเมืองที่ต้องการรถขนาดกำลังดี ขับง่าย คนรุ่นใหม่ที่อยากได้รถที่ดูดีและประหยัด หรือแม้แต่ครอบครัวเล็กๆ ที่ต้องการรถปลอดภัยและครบทุกด้าน เมื่อคุณขับ Yaris ATIV สีดำเงา คุณจะรู้สึกเหมือนเป็นคนพิเศษบนถนน มันไม่ใช่แค่เรื่องของรูปลักษณ์ แต่มันคือคาแรคเตอร์ที่สะท้อนตัวตนของคุณได้อย่างแท้จริง ยิงธนูเข้ากลางเป้ายังอยู่กับเราหรือเปล่าครับ ถ้าใช่คุณคือแฟนตัวจริงของรถดีๆ แบบนี้เลยล่ะ 7 นาฬิกา1นาทีถึง 9 นาฬิกา ถุงเงินราคาความคุ้มค่า Toyota Yaris ATIV 2026 มีให้เลือกหลายรุ่นย่อย โดยเริ่มต้นราคาประมาณ 559,000 บาท ไปจนถึงรุ่นท็อปที่ประมาณ 699,000 บาท เมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้รับ เทคโนโลยีครบดีไซน์จัดจ้านสมรรถนะเกินคลาส นี่คือรถที่คุ้มค่าที่สุดคันหนึ่งในปีนี้เลยครับ และอย่าลืมการเลือกสีดำเงาแบบพิเศษไม่เพียงแต่เพิ่มความหรู แต่ยังช่วยให้รถของคุณดูใหม่ อยู่เสมอแม้ผ่านไปหลายปี 9 นาฬิกา1นาทีถึง 10 นาฬิกาพลุกระดาษสรุปสุดท้าย Call to Action และนี่ก็คือรีวิวเต็มรูปแบบของ 2026 Toyota Yaris ATIV สีดำเงาที่เราเชื่อว่าจะทำให้คุณหลงรักตั้งแต่แรกเห็น ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และอยากเห็นรีวิวรถใหม่ๆก่อนใครอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ หัวใจสีแดง เพราะที่นี่เราจะพาคุณเปิดโลกยนตรกรรมแบบไม่เหมือนใคร ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ